เช้าวันหนึ่งที่แม่ฮ่องสอน แสงแดดยามเช้าทาบยอดไม้ในหมู่บ้านเล็กๆ เสียงไก่ขันเบาๆ คลอไปกับเสียงลมพัดผ่านทุ่งนา
มะลิตื่นแต่เช้า รีบวิ่งออกมาหน้าบ้าน พร้อมกับลูกโป่งวิเศษสีรุ้งที่ลอยตามเธอไม่ห่าง
วันนี้เราไปเที่ยวที่ไหนดีนะ ลูกโป่งส่องแสงระยิบ แล้วเสียงใสๆ ก็ดังขึ้น ไปดูทุ่งบัวตองที่ดอยแม่อูคอกันไหม มะลิยิ้มตาหยี ดีเลย หนูอยากเห็นดอกไม้สีทองเต็มภูเขา
ลูกโป่งค่อยๆ พามะลิลอยเหนือยอดไม้ สายหมอกบางคลอรอบตัว เห็นบ้านไม้หลังเล็กๆ กระจายอยู่ตามไหล่ดอย เธอมองเห็นชาวบ้านเดินถือตะกร้าไม้ไผ่ เต็มไปด้วยข้าวโพดและผลไม้
เสียงคนแก่ข้างทางร้องทัก
ไปทุ่งบัวตองก๋าหนูมะลิ ดอกกำลังบานงามเน่อ
มะลิพนมมือไหว้ แล้วลูกโป่งก็พาลอยขึ้นสูงอีกนิด ท้องฟ้าเริ่มสว่างสีทองสะท้อนจากดวงอาทิตย์อุ่นๆ
เมื่อถึงยอดดอยแม่อูคอ เบื้องหน้าของมะลิคือทะเลสีทองของดอกบัวตอง โบกไหวไปตามลม ราวกับกำลังยิ้มต้อนรับเธอ
เธอเดินเข้าไปกลางทุ่ง ยกมือแตะกลีบดอกเบาๆ
สวัสดีเจ้า ดอกไม้สีทอง น้องมาดูถึงตี้แล้วเนี่ยเจ้า
ลมพัดแผ่ว กลีบดอกไม้พลิ้วไหวราวกับตอบรับ ลูกโป่งสีรุ้งส่องแสงอ่อนๆ เหมือนหัวเราะเบาๆ ไปกับเธอ เสียงขลุ่ยไม้ไผ่ดังแว่วจากหมู่บ้านเบื้องล่าง ชาวบ้านนั่งดีดซึงใต้ต้นไม้ใหญ่ เด็กๆ วิ่งเล่นรอบกองไฟ มะลิยิ้มแล้วนั่งลงฟังเสียงดนตรี
ลูกโป่งหมุนเบาๆ แสงของมันสะท้อนเป็นรุ้งบนกลีบบัวตอง กลายเป็นภาพงดงามราวความฝัน
จู่ๆ เมฆดำก็ค่อยๆ เคลื่อนมาปิดฟ้า ฝนตกเปาะแปะ เปาะแปะ เหมือนเสียงเพลงเศร้า มะลิรีบยกมือบังหัว แต่ลูกโป่งเรืองแสงขึ้นอีกครั้ง กลายเป็นร่มสีรุ้งคลุมตัวเธอไว้
ชาวบ้านและเด็กๆ วิ่งเข้ามาหลบใต้ร่มของมะลิ ทุกคนหัวเราะด้วยความดีใจ
ขอบใจ๋เน่อ ลูกโป่งของน้องเหมาะขนาด
ฝนหยุดลง เมฆค่อยๆ แยกออก แสงแดดสาดลงบนทุ่งบัวตองอีกครั้ง กลีบดอกเปียกน้ำระยิบเหมือนทองคำบนภูเขา ลูกโป่งสีรุ้งลอยขึ้นช้าๆ แล้วพ่นแสงเป็นรุ้งข้ามฟ้า
มะลิยืนมองด้วยหัวใจอิ่มเอม
หนูจะไม่ลืมเลย วันที่บัวตองยิ้มให้หนู
เสียงขลุ่ยดังขึ้นอีกครั้ง ทุ่งบัวตองส่องแสงจนทั่วทั้งดอย และลูกโป่งวิเศษก็ลอยวนช้าๆ บนท้องฟ้าแม่ฮ่องสอน